ไปไหนครับนวุฒิวันนี้
บรรจุ
ไปไหน
บรรจุกระสุนครับ
<laughs> หากระสุนเพิ่มหน่อย นี่นะครับฉลองกรุงฟิชชิ่งครับวันนี้ เข้าฉลองกรุง
โอเคโอเค
เป็นเหยื่อตัวไหนดีพี่
แล้วเดี๋ยวจอบไปเอาไส้เดือนด้วย
เดี๋ยวขอดูก่อนวันนี้
ครับเดี๋ยวไว้วันหลังว่างแล้วค่อยไปกันนะ ครับครับครับ
ฟิชชิ่งฉลองกรุงครับผม
เออ
หาเติมกระสุนก่อน
วันนั้นวันนั้นกูให้จัดเต็มเด็กไปตัวหนึ่งเด็กที่ข้างสะพาน
ไม่ได้ยุ่งไม่ไม่มีเวลารับโทรศัพท์เลย
นี่ก็ดี อาหารเด็กวันก่อนยืมของผมไป มันได้ตัวสองโล
อะไรครับ
อืม ไหน อันนี้เหยื่อหมาหรือคนหมานกว่ากัน
เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับแต่เดี๋ยวดูน้ำหนักเหยื่อนิดนึงก่อนครับ
ขาดไปหลายตัวแล้วนี่พี่เอาไปเยอะๆเลยพี่ชอบขาดบ่อยไม่ใช่เหรอ
ปลาโอ้สายพี่มันสายมันเล็กไงแล้วปลามันกัดไง
กัดอ่างปลากัดตลอดบอกเมียปลากัดขาดตลอด
เดี๋ยวดูเอาอันเตอร์ดีกว่าวะ เล็กไปไหม หนึ่งอะ
โอ้ยมากับเด็กตกปลา
มึงอย่าเพิ่งถ่ายตรงนี้ไอ้เหี้ย
ก็ถ่ายตอนนี้เนี่ยก็เกี่ยวเบ็ดไม่เป็นก็ต้องบอกเขาดิว่าซื้อแล้วเกี่ยวไม่เป็นก็ต้องให้ทางร้านเกี่ยวให้
อันนี้มันมันมันเก็บคมเหมือนนี่ปะหรือว่ามันมันออกเลยอ๋อ
เหมือนหนอนครับลักษณะเดียวกันถ้าเราเกี่ยวแบบอย่างนี้ก็เกี่ยวแบบเกี่ยวหนอนเลย
ไม่เล็กไปใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวลองดูครับ
หนักใจแทนจริง
อ๋อได้พอดีครับตัวนี้ใช้ได้
ถ่ายเลยถ่ายเจาะมือเนี่ย
ซื้อก็ทำไม่เป็นก็ต้องให้ร้านทำให้
กูไม่เคยใช้แบบนี้
เอาเป็นว่าเบ็ดก็ยังไม่เคยตี
เบ็ดแต่กูเคยตีแต่กูไม่เคยใช้เหยื่ออย่างนี้ อ๋อเขามีเหยื่อตรงนี้อันนึง
ครับแล้วก็บิดลง บิดลงแล้วเนี่ยเราก็
อ่า
เราก็ประมาณว่าอ่ามันประมาณนี้ เกี่ยวเลย
อ๋อ เอาละ
อย่างนี้แป๊บเดียวก็ก็พังนะถ้าปลากินหลายๆรอบใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่ก็คุ้มเนอะถ้าปลามันกินอ่ะ
ก็มันตั้งตัวหนึ่งก็ตกประมาณสิบบาทเอง
อืม
แต่เบ็ดมันไม่เป็นไร
รู้ยังเนี่ยรู้ยัง เห็นยังเห็นพี่เกี่ยวยัง
พอพอได้อยู่แต่ถ่ายไปก่อน มึงอย่าตีติดต้นไม้เยอะนะไอ้เหี้ยเสียดาย
คือผมไม่พร้อมงมนะวันพิวตัวนี้ไม่พร้อมลงน้ำนะดึงขาดเลยเนาะ
อืม
เอาแค่นี้ก่อน เอาละครับนวุฒิวัดเบ้าสายอุปกรณ์อีกหนึ่งท่านครับผมเยอะครับวันนี้วันนี้โชว์กระเป๋าใหม่
เดินไม่ได้เนี่ย
ไหนกระเป๋าใหม่
ขอใหม่ครับ
อืมกระเป๋าใหม่ อีกคนนึงไม่มาครับอีกคนนึงนั่นหนึ่ง
นั่นหนึ่งกลัวโควิดครับ
นั่นหนึ่งกลัวโควิดนั่นหนึ่งก็เป็นสายอุปกรณ์อีกหนึ่งคนครับ อุปกรณ์เยอะมาก นั่นหนึ่งเนี่ยเก็บเหยื่อไว้เยอะ เอามาแบ่งนวุฒิบ้างนะครับนั่นหนึ่งนวุฒินี่ขาดประจำเลยเหยื่อ
ไม่แต่วันนี้เราไปผิดจุดประสงค์แล้ว
นี่คลองตกปลา นั่นแหละเป็นคลองเนี้ยคลองใกล้วัดครับ เน้น เน้นอะไรนะ เน้น เน้นปลา เน้นอันนี้ใช่ปลาธรรมชาติไหม
ปลาธรรมชาติครับผม
อืม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดราม่าอันนี้อันนี้วัดจริงแต่เราไม่ตกตรงนี้นะเดี๋ยวก็เห็นเจดีย์บอกตกเขียไปยทาน
ตกปลาอื่นไม่ได้หาตกปลาเขตอภัยทาน
เดี๋ยวเราไปตกตรงโน้นครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งทำอุปกรณ์หน่อยดิ นั่งทำอุปกรณ์ก่อน
สวัสดีครับ มาหมายใหม่ครับเมื่อสักครู่แป๊กนิดนึงเพราะอะไรนะเต้
น้ำไหลแรงครับ น้ำไหลแรงเกิน
ใช่อันนี้เดือดออกแต่นี่ก็ไหลอยู่นะ พอสมควรเลยวันนี้
อันนี้มันเป็นแม่น้ำอะไรเนี่ย
อันนี้คลองคลองลาดกระบังครับนะนะ
อ๋อที่สายสตรีทหรือสายอะไรที่เขามาตกกันใช่ไหม
ใช่
โอ้คลองใหญ่เลยนี่ ลมแรงครับวันนี้
อ่าโอเคเดี๋ยวเรานั่ง นั่งเติมพลังกันก่อน
โอ้ลมแรงมากเลย ไม่รู้มีใครเคยมาไหม สวัสดีครับ
วันนี้ วันนี้นะเต้มาตกด้วยครับผม ยาวเลย
ดูคันมาก่อน
อ่าตัวตัวนี้ครับที่ลงไปในกลุ่มละกลุ่มอะไรนะนักตกปลาช่อนข้างทาง คันลูกผสมครับระหว่างคันสปินบวกลอกหยดน้ำ
ก็ซื้อมาเซอร์ไพรส์เลยต้องใช้
ต้องใช้นะครับ
<laughs> ไม่ถามเลยว่าเรามีลอกอะไร
วันนี้ วันนี้มีเอาเหยื่อชุดเล็กมาไม่ได้มีไม่มีอะไรเยอะแต่ว่านี่ ซื้อใหม่เห็น เห็นสายสตรีก็ใช้กันลองดูครับ <laughs> ไม่เคยใช้อย่างนี้เหมือนกันปลายาง เดี๋ยวลองดูครับ
อย่าขำนะสายสติอย่าขำนะ
<laughs> วันนี้จะลองเป็นสายสตรีทสักวันหนึ่งครับ
ไปแล้วครับ อ่าวันนี้มากับเจ้าถิ่น คุณวุฒิไปไหนครับน่ะ
เป้าหมายครับ
บอกเขาหรือเปล่า เบาๆหน่อยนะ เอาละครับวันนี้เจ้าถิ่นพามาลุยหมาย อันนี้หมายลับใช่ไหม ไปแล้วครับ
ดูคลิปอีกแล้ว
เอาเอาว่าไงเบ็ดเบ็ดเป็นเป็นยังไง
นี่ครับผมว่ามันมันน่าจะมาถึงนี่นะมันเล็กไปนานาว่าไงมีความเห็นว่าไงบ้างครับ
อืม
ว่าผมเกี่ยวถูกไหมอย่างเงี้ย
ใครเกี่ยวนะ
อ่าที่ร้านเกี่ยวให้ไม่ใช่ผมโทษที
<laughs>
มาทำเองนะ ดี ไอ วาย ครับ คือไม่ได้ซื้อตัวหัวจิกมา เซฟต้นทุนครับ
อืม โอเคทดลอง เอานวุฒิอ๋อวันนี้มีเพื่อนๆเยอะครับ ตกเต็มเลย เมื่อกี้ตรงนี้ชะโดขึ้นครับผม กำลังไล่กวาดกันเลยครับ สี่ห้าคัน เดี๋ยวลองดูครับ เป็นธรรมดาครับของนานาตกปลา ต้องนั่งพังครับนั่งพักกันบ้าง
เอาสิบยี่สิบเฮ้ยมันอ่อนจังวะ
ดูไม่เป็นหรอกพี่อะไรผมซื้อมาอย่างเดียว
ทดสอบเหยื่อครับ เป็นการทดสอบเหยื่อ
ทดสอบเหยื่อทีมงาน
เป็นเรื่องธรรมดาของนักตกปลา
<laughs>
ปลามาเกี่ยวโชว์ด้วย
อืม
นั่นแหละปลาเกี่ยวโชว์ จะได้ดูดูราศีขึ้นอีกนิดนึง
ถ้าวันนี้ยังไงไม่มีคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปขึ้นปก
<laughs>
อ้าวพร้อม มาแล้วครับ
เปลี่ยนหมายครับ
วุฒิวัดว่าว สายอุปกรณ์
วันนี้มาหมายใต้สะพาน ลองดู เปลี่ยนมาหลายหมายแล้ววันนี้
หมายไหนนะ หมายใต้สะพานเดี๋ยวเอาเดี๋ยวพาไปดูหมายชื่อหมายครับ อันนี้เขาเรียกสะพานอะไรครับนวุฒิครับ
อะไรนะครับ
สะพานอะไรครับเนี่ย
ตรงนี้มันเรียกสะพานมันจะเลยตรง เอฟ บี ที ลาดกระบังมาหน่อยเดียวครับ นะนะ
โอ้โห
โอ้ยมีงูตายเนี่ย เดี๋ยวเราเดินล็อกไปล็อกทางไหนดีครับ
ผมว่าไปทางขวาดีกว่าทางนู้นเจอตะข่ายไปเห็นไหม <laughs> หาก็ตะข่ายมันเริ่มเลย
ขวานี่มันเป็นบ้านคนอ่ะเลาะได้เหรอ
ไปได้ไปได้เราไปฝั่งด้านนู้นไง
ฝั่งทางไหน
ไหนครับนวุฒิวัดเบ้าอือหือ
ตรงเดี๋ยว
ตรงไหนครับ
นะครับตรงแล้วตรงที่มันเป็นแอ่งๆเนี่ยปลาช่อนมันชอบอยู่
อ๋อ
เต็มปากเลยครับแต่เป็นน่าจะเป็นเป็นช่อนไม่ต้องหน้าหรอกครับช่อนป๊อกเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นานาครับ
ใช้ปลาเค็มไอ้ใช้เหยื่อโอ้เหยื่อแดงเหยื่อหมานี่หว่า
อะไรนะครับ
เหยื่อหมาเหยื่อเจ็ดสิบบาทตอนนี้เหยื่อเจ็ดสิบบาทใช้ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวผมจับให้น้าดูแป๊บนึง
อ๋อ
ก็
ใช้ปลาเค็มใช่ไหม
ส่งนิดนึงเข้าเต็มปากตัวตัวเล็กครับไม่ได้ใหญ่อะไรมาก
โอเคครับผม
แต่ก็อยากจะมีคอนเทนต์นะครับสักนิดก็ยังดีเนาะ
โอเค
โอเคครับ
หมาน
เย็นแล้วครับ <coughs> หมดเวลาแล้วพระอาทิตย์ตกดินวันนี้ผลงานปลาช่อนป๊อกหนึ่งตัวครับแต่ไม้สวยเนาะแต่ได้ข่าวเขามาเดี๋ยวนี้เขาช็อตปลากันเยอะครับไม่ดีเลยโอเคครับผมวันนี้ก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศตอนเย็นสวยๆนะครับดูบรรยากาศดีมากครับอืม